ประกันรายได้ข้าวงวดแปดเช็คเลยเงินเข้าวันไหนชาวนาน้ำท่วมได้รับชดเชยกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ประกันรายได้ข้าวงวดแปดเช็คเลยเงินเข้าวันไหนพาณิชย์ย้ำช่วยชาวนาได้ สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ขณะที่งวดที่ เก้าถึงสามสิบสาม จะทยอยจ่ายทุกเจ็ดวันจนครบโดยงวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้คิกออฟจ่ายส่วนต่างแล้ว ห้า งวดที่ค้าง คืองวดที่ สาม ถึงงวดที่ เจ็ด รวมเป็นเงิน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งการจ่ายส่วนต่างข้าวปีที่ สาม เงินที่เกษตรกรจะได้รับมี สาม ก้อน โดยก้อนที่ หนึ่ง เป็นเงินส่วนต่างที่งวดที่ หนึ่ง สอง กับงวดที่ สาม บางส่วน ได้จ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้ววงเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ส่วนงวดที่ สาม ที่เหลือ จะมาจ่ายให้ครบ โดยเริ่มจ่ายวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจ่ายงวด ที่ค้างอยู่ ห้า งวดพร้อมกัน ส่วนงวดที่ แปด จะเริ่มจ่ายวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท และงวดที่ เก้า ถึงงวดที่ สามสิบสาม จะทยอยจ่ายทุก สาม วันจนครบ โดยงวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกษตรกรครัวเรือน ที่ได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดสำหรับผู้ปลูกข้าวหอมมะลิสูงสุด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท ข้าวหอมนอกพื้นที่สูงสุด หกหมื่นแปดสิบหก บาท ข้าวหอมปทุมสูงสุด สามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท ข้าวเปลือกเจ้าสูงสุด หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสาม บาท ข้าวเหนียว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท สามารถช่วยชาวนาได้ประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือน เงินก้อนที่สอง คือเงินในมาตรการคู่ขนาน ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมโครงการ เช่นเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางเป็นเวลา ห้า เดือน เพื่อไม่ให้ข้าวออกสู่ตลาดมากจนเกินไป ช่วยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือสหกรณ์เก็บไว้จะช่วยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และช่วยเหลือดอกเบี้ยถ้าสหกรณ์เก็บข้าว สิบสอง เดือน ช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าโรงสีเก็บข้าว หก เดือน จะช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้ข้าวออกสู่ตลาดมากเกินไป และไปกดราคาข้าวในตลาด และก้อนที่สาม คือเงินช่วยค่าบริหารจัดการ หรือปรับปรุงคุณภาพข้าว ไรละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ต่อครัวเรือนสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยจะจ่ายวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เป็นเงิน ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ส่วนชาวนาที่น้ำท่วมเสียหาย จะได้เงินอีกก้อนหนึ่ง คือเงินชดเชย ความเสียหายจากอุทกภัย หรือภัยธรรมชาติ โดยชาวนาที่ปลูกข้าวแล้วน้ำท่วม จะยังได้รับเงินส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพราะขอให้ปลูกจริงไปขึ้นทะเบียน แม้พืชผลจะเสียหาย เพราะภัยธรรมชาติ จะยังได้รับเงินช่วยเหลือส่วนต่างเช่นกัน ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ